เล่นแชร์ก็เสียภาษีนะจ๊ะ แล้วเสียภาษีอะไรนะคะ มาดูกัน แชร์เนี่ย เขาถือเป็นเหมือนดอกเบี้ย ดอกผลจากเงินทุนนะคะ แต่อย่าเพิ่งตกใจว่าเงินเข้าบัญชีทุกอัน จะถือว่าเป็นรายได้หมดไม่ใช่นะ เงินเข้าบัญชีสำหรับ การเล่นแชร์นะคะ เงินที่เข้าออกบัญชีอ่ะในส่วนที่เป็นเงินทุนเราจะไม่นับ เราจะนับเฉพาะส่วนที่เป็นดอกแชร์นะคะ เอาดอกแชร์มาเสียภาษีนะคะ เท่านั้นไม่ใช่เงินทุนนะ เงินทุนอย่าเอามาไม่ใช่ เอาเฉพาะดอกแชร์ ทีเนี้ยเราจะสรุปได้ยังไงอะว่าอันไหนคือดอกแชร์ อันไหนเงินทุนนะคะ เราก็เขาเรียกว่าเราก็ต้องทำการบ้านนะ เราก็ต้องจดบันทึกหน่อยนะว่า เอ๊ะ ในแต่ละอาทิตย์ แต่ละเดือน แต่ละสัปดาห์เนี่ย อันไหนคือเงินทุน อันไหนคือดอกแชร์ ให้เราจดบันทึกแล้วเอาแค่ตัวเลขดอกแชร์มายื่นเสียภาษีนะคะ คนที่มีรายได้จากดอกแชร์ยื่นภาษีปีละครั้งพอนะคะ ก็คือยื่นภายในมีนาคมของทุกปีค่ะ แล้ว ก็จะเป็นข่าวร้ายเล็กๆสำหรับดอกแชร์เหมือนกัน เขาบอกว่าหักค่าใช้จ่ายไม่ได้เลย จะเหมาก็ไม่ได้นะคะ จะหักค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้ มีรายได้จากดอกแชร์เท่าไหร่ เอามาเสียภาษีให้หมดเลยนะคะ อันนี้คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แต่ก็มีพิเศษขึ้นมาอีก คนที่มีรายได้จากดอกแชร์ออนไลน์ หรือว่าออฟไลน์เนี่ย ไม่ได้เสียแค่ภาษีบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะคะ เขายังต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะด้วย ซึ่งภาษีธุรกิจเฉพาะ เสียแค่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เองค่ะ หลายคนจะเข้าใจผิดระหว่างภาษีมูลค่าเพิ่ม ไม่ใช่เจ็ดนะ ดอกแชร์เสียแค่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของดอกแชร์ ดังนั้น ใครที่มีรายได้จากดอกแชร์ อ่า ฟังไว้ให้ดี เสียภาษีสองอย่างนะคะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอันที่หนึ่ง ภาษีธุรกิจเฉพาะอันที่สองนะคะ